Congratulations 8-14 มกราคม 2567 นี้ ใครความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีต้องบอกเลยกลับมาคืนดีกัน ในสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสัปดาห์แห่งการคืนดี การหวนคืนการคืนดีนะใครบางคนอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับใครบางคนอาจจะทะเลาะกับเพื่อนฝูงนะพี่น้องนะทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับใครบางคนมีความขัดหูขัดตาขัดใจนะขัดอกขัดใจกันหรือทะเลาะกับหัวหน้าลูกน้องหรือลูกค้าลูกหาเพื่อนร่วมงานอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ต้องบอกเลยว่า 8-14 มกราคม 2567 จะเป็นช่วงเวลาดีๆที่จะมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันค่ะ ความสัมพันธ์จะกลับมาดีดังเดิมความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะมีโอกาสว่าช่วงเวลาสัปดาห์นี้จะเป็นช่วงสัปดาห์เนาะที่ความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์ดีเหลือเกินนะแฮปปี้มีความสุขนะอาจจะได้กลับมาคืนดีกันอาจจะได้มีโอกาสที่จะปรับจูนทำความเข้าใจกันหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าหากมีคนโกรธคุณมีคนรู้สึกไม่ดีกับคุณเนาะเป็นไปได้ว่าสัปดาห์นี้เขาจะรู้แล้วว่าคุณเนี่ยดีกับเขาเขาจะรู้แล้วว่าคุณเนี่ย มีความจริงใจนะมีความ เป็นมิตรสหายที่ดีของเขานะเขาจะรู้สึกตัวเขาจะรับรู้ได้แล้วนะแล้วมีโอกาสว่าความสัมพันธ์อาจจะดีขึ้นนะดูจากพลังงานตรงนี้หรือ ถ้าเกิดว่าใครบางคนเลือกที่จะออกจากความสัมพันธ์คุณไปแล้วต้องบอกเลยสัปดาห์นี้มีโอกาสว่าคุณจะได้เปิดพื้นที่ให้กับใครใหม่ๆคนใหม่ๆเข้ามาและทำให้ชีวิตของคุณในสัปดาห์นี้แฮปปี้ร่มรื่นสดชื่นมากๆเลยนะ สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์แห่งความสบายอกสบายใจจะบริหารจัดการสิ่งต่างๆได้อย่างราบรื่นเป็นสัปดาห์แห่งความราบรื่นนะหยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นเรียบร้อยดี ต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้ราบรื่นเรียบร้อยแล้วก็มีความรักที่ดี ใครรับคำนายอย่าลืมคำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ